แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เช้านี้มีข่าวดีมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆทุกคนได้รับทราบนะคะ นั่นก็คือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า สามารถเข้าตรวจสอบสิทธิ์มาตรา สามสิบเก้า รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทได้แล้ววันนี้นะคะ เป็นข้อมูลในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โดยประกันสังคมได้เปิดลิงก์ให้เข้าไปเช็ครับเงินเยียวยาสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ได้แล้วที่เว็บไซต์ประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ส่วนมาตรา สี่สิบ ต้องรอสักระยะหนึ่งและรออัปเดตข่าวเรื่อยๆนะคะ แอดก็จะมาอัปเดตข่าวให้เพื่อนๆทุกคนได้รับทราบนะคะ ส่วนลิงก์เข้าไปตรวจเช็ค เดี๋ยวแอดจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับผู้ที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ สมัครได้จนถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้สำหรับ สิบเก้า จังหวัดรอบต่อมานะคะ สมัครและจ่ายสมทบงวดแรกแล้ว อย่าลืมผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนเตรียมรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะ